สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ผู้รัก การออกกำลังกายนะครับการวิ่งนะครับ วันนี้วีโก้นะครับ วิ่งสะสมไมล์นะครับ เพื่อรับรางวัลกับ ร้านชุดกีฬาสักหน่อยนะครับ เริ่มสตาร์ทแล้วครับ วิ่งมาได้200 เมตรแล้วฮะ เป้าหมายครับ วิ่งในอุโมงค์ต้นไม้นี่ ไปกลับก็800คูณ2ก็1กิโล1กิโล 1.6 กิโลนะครับ สัก4รอบครับ4รอบ นะ800 เมตร4รอบ8 4 3 2 3 กิโลนะฮะ โอเคนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับที่แน่ๆกด กระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ
แน่นอน
สวัสดีครับ ก็ไปในสวน วิ่งเบาๆวิ่งเหยาะๆครับ แล้วก็ จับความเร็วด้วยนะครับ จับระยะทางความเร็วด้วยแอปการวิ่งสะสมระยะทาง นะฮะ ลองโหลดหาดูครับเป็นโหลดแอปฟรี เขาเรียกว่าแอปสะสมระยะทางในการวิ่งปั่นจักรยาน เล่นกีฬาทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ
มีรักยิ้ม
สวัสดีครับ